สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาอีกครั้งนะคะ กับ mission ประจำวันที่ 22 แล้วก็ 23 ค่ะ ก่อนอื่นคือของวันที่ 22 ก่อนทำไมพี่ปุ๊กมาช้า พี่ปุ๊กไปงานช่วยงานศพนะคะ ช่วงนี้ก็หลายวันอยู่ มาตรงเวลาบ้างหรือไม่ก็บางวันอาจจะหายไปเลยนะคะ ช่วงนี้เดี๋ยวพี่ปุ๊กจะเล่นเกมนี้แล้วก็เกม Battle Cat ด้วยแล้วก็ Plants vs Zombie 2 ไปก่อนนะ ช่วงนี้นะ อ่ะ มา Challenge Mode นะคะ ประจำวันที่ 4 ค่ะ วันนี้เราจะได้เล่นเป็น Rose นะคะ skill แรก Transmogrify ค่ะ แปลงร่างซอมบี้ให้เป็น random ซอมบี้ที่มีมูลค่าสมอง 1 สมอง skill ที่ 2 Big Chill แช่แข็งซอมบี้แล้วก็จั่วการ์ด 1 ใบค่ะ skill ที่ 3 Weed Whack นะคะทำให้ซอมบี้เลือดลบ2 damage -2ค่ะ และ skill สุดท้าย Goatify นะคะ แปลงร่างซอมบี้เป็นแปลงร่างซอมบี้ที่มีเลือดที่มากที่สุดนะคะ ให้กลายเป็นแพะ 1 ตัวค่ะ ทีนี้เนี่ยเหลืออีก6นาทีมันเปลี่ยน challenge ใหม่แล้ว พี่ปุ๊กก็จะทำ2 challenge ติดกันไปเลยนะ Power Flower นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะอยู่ในมือหรือใน deck เราหรือว่าในสนามก็ไม่รู้ในเริ่มเกมอะ่ะ ตัวนี้จะมี damage 3เลือด 5 นะคะ แล้วก็มี skill Strike 2 คือยิงทะลุซอมบี้ไปโดนที่ซอมบี้ฮีโร่เลย และทุกครั้งที่start turn ใหม่นะคะ ก็จะ heal ฮีโร่1นะคะ ตามจำนวนของดอกไม้ที่มีอยู่ในเกมเลยอ่ะมาดูกัน Rose vs The Smash ค่ะ ทุกครั้งที่จบ turn นะคะ มูลค่าการ์ดที่อยู่ในมือเราก็จะถูกลงดังนั้นเราสามารถเลือกการ์ดที่มูลค่าแพงได้ทุกคน แล้วก็ใส่ไปทำลาย plant โอเคดีนะที่ใส่ มันจะได้ใช้กับการ์ดที่มูลค่าถูกไปเลย โอเค turn ที่ 2 เราจะเล่นตัวนี้ในน้ำค่ะ ทุกครั้งที่มันโจมตีทางซอมบี้นะคะ ซอมบี้ฮีโร่นะ ตัวนี้ก็จะสุ่มการ์ดขึ้นมือให้เรา มันปูพื้นดูดพืชทุกคน โอเค มันลงตัวนี้มา ตัวนี้นะคะ มี skill Frenzy ด้วย เมื่อฆ่าแพทได้มันจะโจมตีต่อ ดังนั้นเราแปลงร่างมันนะคะให้กลายเป็นซอมบี้ที่มีมูลค่า1สมองค่ะทุกคน แล้วพี่ปุ๊กเนี่ยจะเอาตัวนี้เอาไว้ตรงนี้ โอ๊ย ลืมไปต้องโดนดูดกลับมาตรงนี้อยู่ดี รู้งี้ฉันน่าจะลงทานตะวัน ไม่เป็นไร ปึ๊บ ปึ๊บ ยังดีนะในน้ำเราสามารถได้การ์ดมาเรื่อยๆทุกคน turn 4แล้ว โอ้โห อะ คือตัวนี้เนี่ยมันมี skill ที่ถ้าเกิดทำลายพืชตัวใดตัวหนึ่งนะคะ มันจะทำลายพืชที่ก๊อปปี้ตัวนั้นทั้งหมดเลย เท่ากับว่าถ้าเกิดตัวนี้ตายตัวในน้ำก็จะตายค่ะ พี่ปุ๊กมีวิธีอีกวิธีหนึ่งคือเสียสละทานตะวันอันนี้นะ เสียสละ แล้วพี่ปุ๊กก็ใส่กุหลาบเข้าไป ดังนั้นเมื่อมันฆ่าดอกไม้ได้ กุหลาบจะทำลายซอมบี้เลยค่ะ เพราะว่ากุหลาบเนี่ยจะฆ่าซอมบี้ทุกตัวที่ทำร้ายตระกูล flower นะคะ ทำลาย plant ที่มี damage 2หรือต่ำกว่า เอาตายยกทีม โถเอ้ย โอ้โห นี่พี่ปุ๊กจะเล่นตัวนี้เลย ตัวนี้เมื่อเล่นนะคะ จะแปลงร่างซอมบี้ทั้งหมดนะคะ ให้เป็นซอมบี้ที่มีเลือดบวก1 damage บวก1เท่านั้นค่ะ แล้วก็ไม่มี skill อะไรด้วย โชคดีมาก แปลงร่างซะ ฮ่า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 เป็นไง ตัวนี้โคตรดีเลย ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะมูลค่ามันแพงมากเลยทุกคน 9 ดวงอาทิตย์เนี่ยฮึบมาฮึบมานี่เดี๋ยวจะเล่นตัวนี้ ให้ตัวนี้ฮิว จะฮิวเลือดตามจำนวน อ้าวใส่อะไรวะ ตัวนี้ฮิวเลือดตามจำนวนทั้งหมด ทำลาย plant อ๋อ มันทำลายเลนนี้ ฮิวเลือดตามจำนวน flower ดูเรานะ เราเลือด14นะ คอยดูนะ ฮิวอึ๊บขึ้นมา16ค่ะ ต่อไปพี่ปุ๊กจะเล่นตัวนี้ในน้ำ แล้วก็ ตัวนี้ไว้ตรงนี้ ตัวนี้นะคะ Jack O'Lantern นะคะ ตัวนี้เป็น Squash Plant ทุกครั้งที่โจมตีฮีโร่นะคะ ซอมบี้ฮีโร่ก็จะ damage บวก1ค่ะ มันมี skill Strike 2 ด้วย 3ฮึบ 2 6 ติด meter block ทำอะไรไม่ได้ละทำไมเกมกระตุกวะ เลือดบวก2เท่ากับมันมีเลือด6ใช่ไหมแต่มันมีเกราะ1ด้วย เราก็ต้องทำลายเกราะมันก่อน ฮึบ ฮึบ ยิงไปได้แค่2 damage เท่านั้น ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ต้นไม้เต็มอะ โอเครอบนี้น่าจะชนะแล้วนะ ฮึบ ยิง1ยิง3เรียบร้อยค่ะและนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะประจำวันที่22เดือน4 2566ค่ะมาเรามาต่อกันของวันที่23เลย วันที่23ได้เล่นเป็นซอมบี้นะคะ Super Brains นะคะ skill แรก Telepathy ค่ะจั่วการ์ด2ใบ skill ที่2 Cut Down to Size ทำลาย plant ที่มี damage 5ขึ้นไป skill ที่3 Super Strength นะคะทำให้ซอมบี้เนี่ยมี skill Deadly ทั้งหมดเลยแล้วก็จั่วการ์ดค่ะ skill สุดท้าย Carry Away ย้ายซอมบี้แล้วก็ทำให้ซอมบี้ตัวนั้นโจมตีทันทีค่ะ1ครั้ง เราจะมีไม่ใช่ศัตรูเราจะมี garlic นะคะกระเทียมอยู่ในมือด้วยนะคะเมื่อซอมบี้เนี่ยทำร้ายกระเทียมเนี่ย ซอมบี้ตัวนั้นก็จะถูกย้ายไปทางซ้ายมือค่ะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นแวมไพร์ทำร้ายกระเทียมแวมไพร์ก็จะตายเลย โอเค ไซตรอน VS Super Brains ค่ะ โอ้เริ่มต้นทางนู้นมีกระเทียม2ตัวเลยอุ้ยตระกูล pirate เหรอ น่าสนใจ น่าสนใจ Turn 2เมื่อเล่นขโมย2 section จากทางนู้นแต่ทางนู้นไม่มีสิงั้นก็ยังไม่เล่น เล่นตัวนี้ดีไหมอะเล่นตรงนี้ดีไหมอะมันจะวางพืชขวางไหมไม่วางขวางด้วยทุกคนตัวนี้นะคะ Swashbuckler Zombie ค่ะทุกครั้งที่ Pirate Zombie ทำลาย Plant Hero ได้นะคะก็จะทำให้ Pirate ตัวนั้นเลือดบวก1 damage บวก1ปึ๊บ อ่ะพี่ปุกวาง ตรงนี้ไว้อีกตัวหนึ่งทุกคน ปล่อยมันไปมันวางตรงนี้มันก็จะสุ่มการ์ดได้แต่เราจะเน้นเพิ่ม damage ให้ตัวเราก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ไง2ตัวนี้มันช่วยกันเท่ากับว่ายิงทีเดียวนี่เยอะขึ้นเยอะเลยทุกคน ฮึบ โอ้โหอย่างโหด ต่อไปเราจะลงตัวนี้ค่ะตัวนี้นะคะจะทำให้ตระกูล pirate ทั้งหมดนะคะมี skill Strike 2ค่ะสามารถยิงทะลุไปได้ เฮ้อทำลายซอมบี้ที่เลือดมากกว่า4โถเอ้ย แพนคงกระพันใน turn หนึ่ง คงกระพันใน turn หนึ่งเหรอ งั้นตัวนี้ย้ายดีไหมอะ อ่ะตัวนี้ย้ายมาตรงนี้ก่อน โจมตีด้วยปั๊บ เพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดให้โอเคดีมาก ตัวนี้ไปติด meter block ค่ะ ตัวนี้ยิงเพิ่มเลือดให้อีกเพิ่มเลือดให้อีก โหดปะล่ะ เดี๋ยวเราจะขโมยนะคะ meter block ของฝั่งนู้นขึ้นมา มันต้องสร้างซอมบี้ไม่เลนนี้ก็เลนนี้แหละสองเลนนี้แหละ แล้วเดี๋ยวเราจะใช้การ์ดเด้งค่ะ Backyard Bunch โอ้มันลด damage ทุกคน อ่ะเราทำให้ทุกตัวมี skill deadly ก่อนค่ะ จะได้ฆ่าทีเดียวตายเลย ขึ้นเลือดต่อให้ตัวเล็กอย่างไรแต่ว่าความสามารถของเราก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ไอตัวนี้ยังมีชีวิตอยู่ ต่อไป พี่ปุ๊กเล่น ตรงนี้เลยละกันนี่มี skill meter block ด้วยเอาวางไว้ตรงนี้อีกตัวหนึ่ง เผลอๆเราจะชนะใน turn นี้ถ้าตัวนี้มันยังไม่ตายนะทุกคนถ้าตัวนี้ยังไม่ตายยังไงเราก็ชนะใน turn นี้ เพราะตัวนี้มันจะกลายเป็น strike through ไงแล้วมันมี skill bullseye ไง โอเคชนะเรียบร้อยแล้วค่ะ3ปึ๊บ เรียบร้อยและนี่ก็คือ Challenge Mode นะคะประจำวันที่ 23 เดือน 4 2566 ค่ะเพลงมันหายไปไหนเนี่ย <laughs> ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะจ๊ะเจอกันใหม่ part หน้าค่ะบ๊ายบาย